ครับก็จะมาสาธิตวิธีการปลูกทุเรียนบนเขานะครับ ยังไงให้รอดนะ ก็อันนี้บนเขานะให้ดูบรรยากาศนะครับ ไม่มีระบบน้ำนะครับ นี่เป็นผู้ช่วยนะครับ เขาสูงนะครับ ไม่มีระบบน้ำนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของทุเรียนเสริมรากนะครับ สองต้น เป็นต้นเดียวนะครับ ลักษณะการปลูกก็คือเป็นการขุดหลุมนะครับ แล้วก็ทำแบบว่าตะพักน้ำนะครับ ตะพักน้ำให้น้ำเข้าอยู่ช่วง นี้นะครับ ให้น้ำที่ไหลมาจากบนเนินเนี่ย มันไหลลงมานะครับ ให้มันไหลลงมา ขังอยู่แอ่งนี้นะครับ จะต่างกับลักษณะของการปลูกของพื้นที่ราบก็คือ พื้นที่ราบเนี่ยเขาจะยกสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมใช่ไหมครับ แต่ว่าบนเขาเนี่ยมันไม่มีน้ำท่วมนะครับ มันมีแต่จะแล้งนะครับ เราก็เลยต้องขุดตะพักน้ำไว้นะครับเสร็จแล้วเราก็กลบนะครับ กลบไม่ต้องเยอะนะครับ ให้รากเขาได้หากินได้บนผิวดินด้วยนะครับ นี่นะครับ เรากดนิดนึงนะครับไม่ต้องกดเลยไม่ต้องกดแรงนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ เราก็ทำเป็นตะพักนะครับ แต่ถ้าเรามองไกลๆนะจะเป็น ลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นบนเขานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของทำเกษตรทุนน้อยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ